บทเรียนที่ หก การเลือกใช้เสียงและวิดีโอ วิชาโปรแกรมมัลติมีเดีย
สาระการเรียนรู้ได้แก่ หนึ่ง. ความหมายของเสียง สอง. ประเภทของเสียง สาม. คุณสมบัติของเสียง สี่. การเลือกใช้เสียง ห้า. การใส่เสียง หก. การปรับแต่งเสียง
เจ็ด. ความหมายของวิดีโอ แปด. ประเภทของวิดีโอ เก้า. คุณสมบัติของวิดีโอ สิบ. การเลือกใช้วิดีโอ สิบเอ็ด. การใส่วิดีโอ สิบสอง. การตัดต่อวิดีโอ
ความหมายของเสียงโดยระบุว่า เสียงหรือ audio คือคลื่นที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ และแพร่กระจายไปในอากาศ จนมนุษย์สามารถได้ยินได้ เมื่อเสียงถูกนำมาใช้ในสื่อมัลติมีเดีย จะช่วยเสริมการรับรู้ของผู้เรียนทำให้สื่อมีความน่าสนใจ และเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ตัวอย่างของเสียงประกอบได้แก่ เสียงพูดบรรยาย เสียงเพลงประกอบ หรือเสียงประกอบเหตุการณ์ต่างๆ
ประเภทของเสียง ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ประเภท ดังนี้ หนึ่ง. เสียงพูดหรือเสียงบรรยาย ใช้สำหรับอธิบายรายละเอียดหรือเนื้อหา เช่น เสียงครูอธิบายในสื่อการสอน สอง. เสียงดนตรีประกอบ ช่วยสร้างอารมณ์ เช่น ใช้เพลงช้าเพื่อสร้างความผ่อนคลาย หรือเพลงเร็วเพื่อกระตุ้นความสนใจ สาม. เสียงเอฟเฟกต์เพื่อเพิ่มความจริง เช่น เสียงนก เสียงฝนตก หรือเสียงเครื่องจักร
คุณสมบัติของเสียง ดังนี้ หนึ่ง. ต้องชัดเจน ฟังง่าย ไม่พร่า สอง. ความดังพอเหมาะ ไม่กลบเสียงอื่น สาม. ความยาวสอดคล้องกับเนื้อหา ไม่ยืดเยื้อ สี่. ควรบันทึกจากไมโครโฟนคุณภาพดี เพื่อลดเสียงรบกวน ห้า. รองรับไฟล์มาตรฐาน เช่น เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ วี เอ เอ ซี
การเลือกใช้เสียงควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง. เลือกเสียงบรรยายที่เป็นภาษาที่เข้าใจง่าย สอง. ใช้ดนตรีประกอบที่เข้ากับบรรยากาศและไม่รบกวน สาม. เพิ่มเอฟเฟกต์ในจังหวะสำคัญเท่านั้น เช่น ตอนเปลี่ยนฉาก สี่. ตรวจสอบลิขสิทธิ์เพลงและเสียงประกอบก่อนใช้งาน ห้า. ทดสอบการฟังทั้งในหูฟังและลำโพง เพื่อให้แน่ใจว่าเสียงชัดเจน
การใส่เสียง ในการใส่เสียงประกอบสื่อมัลติมีเดีย ควรเตรียมไฟล์เสียงบันทึกไว้ในโฟลเดอร์ที่ต้องการก่อน ในตัวอย่างนี้คือ เพลง Ocean View ซึ่งเป็นไฟล์ ดอท เอ็ม พี สาม
การใส่เสียง มีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เปิดโปรเจกต์ Show Product สอง คลิกเมาส์ขวาบริเวณ Panel Project แล้วเลือก Import สาม เลือกไฟล์เสียงจากแหล่งเก็บข้อมูล แล้วคลิกที่ Open สี่ ไฟล์เพลงปรากฏที่ Panel Project
การใส่เสียงมีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เปิดโปรเจกต์ Show Products สอง คลิกเมาส์ขวาบริเวณ Panel Project แล้วเลือก Import สาม เลือกไฟล์เสียงจากแหล่งเก็บข้อมูล แล้วคลิกที่ Open สี่ ไฟล์เพลงปรากฏที่ Panel Projects
การใส่เสียง ต่อ มีวิธีปฏิบัติดังนี้ ห้า กดเมาส์ที่ไฟล์เพลง หก ลากไปวางในไทม์ไลน์ส่วนของ เอ หนึ่ง Audio เจ็ด ทดสอบด้วยการคลิกที่ปุ่ม Play แปด สัญญาณเสียงจะแสดงที่ด้านขวาของไทม์ไลน์ไทม์ไลน์เป็นสีเขียว
การปรับแต่งเสียงมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกที่เลเยอร์เสียง แล้วกดแป้น G สอง ปรากฏ Panel Audio Gain สาม ปรับเพิ่มหรือลดเสียงที่ Adjust Gain by ในที่นี้ปรับให้ดังขึ้นที่ แปด เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค สี่ ขยายความกว้างของไทม์ไลน์โดยการกดเมาส์ค้างไว้ที่เส้นแบ่งระหว่าง เอ หนึ่ง กับ เอ สอง แล้วขยายเพื่อให้มองเห็นชัดขึ้น
การปรับระดับเสียงเป็นช่วง มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกที่ไฟล์เสียงที่ Panel Project สอง Panel Effect Controls ปรากฏคลื่นเสียง Audio Wave สาม คลิกที่เครื่องมือ Pen สี่ คลิกตำแหน่งจุดเริ่มต้นที่ต้องการปรับระดับเสียง Volume Level ห้า กดเมาส์ค้างไว้ตรงตำแหน่งจุดที่ สอง ที่ต้องการปรับระดับเสียง
การปรับระดับเสียงเป็นช่วง มีขั้นตอนดังนี้ หก คลิกเมาส์ลงมาเพื่อปรับลดเสียงตามต้องการ แล้วปล่อยเมาส์ เจ็ด คลิกตำแหน่งที่ต้องการให้ระดับเสียงลดลง แปด คลิกตำแหน่งที่ต้องการให้ระดับเสียงเป็นปกติ เก้า คลิกตำแหน่งที่ระดับเสียงปกติ สิบ ปรากฏระดับเสียงที่ได้
การปรับแต่งเสียง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับความยาว มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกที่เครื่องมือ Selection Tool สอง กดเมาส์ค้างไว้บริเวณเส้นขอบสุดท้ายของเสียง สาม ลากเส้นเสียงให้พอดีกับภาพ สี่ ทดสอบการเล่นวิดีโอ โดยคลิกปุ่ม Play
การดูระดับความดังของเสียง ระดับความดังเสียงใน Panel Audio Master Meters จะแสดงเป็นตัวเลขเดซิเบล โดยแยกเป็น Channel ด้านซ้ายและขวา หรือ left and right.
ความหมายของวิดีโอ วิดีโอ คือการนำภาพนิ่งหลายภาพมาแสดงต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว อย่างน้อย ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาที จนเกิดการเคลื่อนไหว วิดีโอมักใช้ควบคู่กับเสียง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น วิดีโอทำให้เห็นภาพจริง หรือภาพจำลองที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริง มากกว่าสื่อแบบนิ่ง
หัวข้อคือ ประเภทของวิดีโอ ซึ่งแบ่งได้เป็น สี่ ประเภท ดังนี้ หนึ่ง. วิดีโอถ่ายทอดสด เช่น การสอนออนไลน์ หรือการประชุมออนไลน์ สอง. วิดีโอบันทึก เช่น คลิปสอน หนังสารคดี หรือวิดีโอแนะนำสินค้า สาม. วิดีโอแอนิเมชัน เช่น การ์ตูน สอง ดี หรือ สาม ดี หรืออินโฟกราฟิกแบบเคลื่อนไหว สี่. วิดีโอสาธิต หรือการสอน เช่น คลิปสอนการใช้โปรแกรม หรือการทดลองวิทยาศาสตร์
การใส่วิดีโอ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง. เข้าสู่โปรแกรม Adobe Premiere Pro สอง. คลิกที่ New Project สาม. ปรากฏหน้าต่าง New Project โดยกำหนดชื่อในช่อง Name ในที่นี้คือ Video Teaching และเลือกแหล่งเก็บข้อมูลในช่อง Location โดยคลิกที่ Browse เสร็จแล้วคลิกที่โอเค สี่. ปรากฏหน้าต่างของโปรแกรม การสร้าง Sequence มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง. คลิกเมนูไฟล์ คลิก New คลิก Sequence สอง. กำหนด Standard สี่สิบแปด เค และกำหนดชื่อ Sequence Name ในที่นี้กำหนดชื่อ Sequence สอง เสร็จแล้วคลิกที่โอเค สาม. ปรากฏหน้าต่างของโปรแกรม
การใส่วิดีโอมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง. คลิกเมาส์ขวาบริเวณ Panel Project แล้วคลิก Import สอง. เลือกวิดีโอที่ต้องการ คลิก Open สาม. ปรากฏวิดีโอที่ต้องการใน Panel Project สี่. ลากวิดีโอวางไว้ในไทม์ไลน์ในกรณีที่ขนาดของวิดีโอไม่เท่ากับที่กำหนด หากต้องการให้เท่ากับวิดีโอที่ใช้ ให้คลิกที่ Change Sequence Setting ถ้าคลิกที่ Keep Existing Setting วิดีโอจะไม่เท่ากับพื้นงาน ในกรณีที่มีแต่วิดีโอจะปรากฏในช่อง วี หนึ่ง และ เอ หนึ่ง คือ Audio
การตัดต่อวิดีโอ มีขั้นตอนดังนี้ คลิกให้ Playhead อยู่ตรงส่วนเฟรมแรกที่จะตัด กดแป้น Ctrl K จะปรากฏเส้นตัด คลิกให้ Playhead อยู่ส่วนเฟรมท้ายที่จะตัด กดแป้น Ctrl K จะปรากฏเส้นตัด ห้า. คลิกที่บริเวณช่วงที่จะตัดของวิดีโอและเสียง หก. กดแป้น Shift Delete ส่วนของวิดีโอจะถูกตัดออก และวิดีโอและเสียงจะถูกเลื่อนมาติดกันอัตโนมัติ จบบทเรียนที่ หก การเลือกใช้เสียงและวิดีโอ วิชาโปรแกรมมัลติมีเดีย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัด กิจกรรม และใบงาน